ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงของเก่านะครับ จะพาพี่น้อง มาขอขมากรรมนะครับกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อจะได้เป็นบุญนะครับ ขอพี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจากัมมัง วจีกัมมังมโนกัมมัง สันจิตจกัมมังอสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม วิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็น กรรมทางกายกรรมทางใจ กรรมทางใดๆก็ดี ขอจงได้อย่าถือโกรธอย่าถือโทษอย่าโกรธเคืองเลย ข้าแด่เจ้ากรรมนายเวร จงยกโทษให้แก่ลูกทั้งหลายจงมีแต่ความสุข ความเจริญณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ครับพี่น้องกราบสวัสดีนะครับพี่น้องโซเชียลทุกท่านนะครับ เราก็มาสวดขอขมากรรมกันแล้วขอให้เทพยดานะครับฟ้าดินข้าแด่ องค์พ่อปู่ศรีสุโธก็ดีนะครับด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทานะครับองค์มหาลาโภ ปู่ศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวาปูเชมิ ข้าแด่องค์เทพไทยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ ในสากลโลกนี้ จงช่วยดลบันดาลให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับจง มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยเถินสาธุ ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาติดตามลุงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe วันนี้เราจะได้รวยกันนะครับกับหวยลาวนะครับพี่น้อง ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ แล้วก็แนวทางวันที่1 สิงหาคมนะครับตัวเลขคือสูตรนะครับ หาซื้อกันลอตเตอรี่นะครับ ซื้อกันไว้ก่อนด้านนะครับพี่น้อง ก็มาไม่ทันเหมือนงวดที่แล้วนะครับ6886ลุงลงให้8778 8668นะครับซื้อกันไม่ได้นะครับพี่น้อง FC ก็ ไม่เป็นเลน ตามต่อกันได้นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วย FC ทุกท่านนะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ3ตัวแตกหรือไม่นะครับที่วันที่20 กคนะครับสำหรับหวยลาวนะครับพี่น้อง ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผู้ที่ได้ติดตามนะครับ <coughs> คงจะได้กันนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วก็ได้กันไปนะครับ ตัววิ่งตัวโลดนะครับที่4 9 7และ2นะครับบน7ล่าง9นะครับงวดนี้จะแตกหรือไม่นะครับขอฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วย ศาสตร์ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับ372พี่น้อง น่าจะมานะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์นะครับ ที่20นะครับ479นะครับจะแตกหรือไม่นะครับ439 973นะครับสำหรับ3ตัวแตกนะครับสำหรับแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สรุปฟันธงให้นะครับ ที่บนและล่างนะครับสำหรับวันนี้ ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับสำหรับหวยลาววันนี้ ที่2ตัวแตก72 27กับตัวนะครับ7997 3993 7337นะครับ2442นะครับ4994สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้อง จับใหม่คัดใหม่นะครับสูตรเด็ดลุงของเก่านะครับวันนี้ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับขอให้พี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับ ก็ยุ่งงานนะครับต้องทำงานด้วยนะครับ วันนี้ ลุงลงให้แต่เช้านะครับขอฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็สลับฮานอยต่อกันเลยนะครับ จะเป็น3นอยนะครับลูด กันเลยนะครับลูดได้นะครับเอาเป็นทีละนอยนะครับ นอยพิเศษนะครับลูด7วิ่ง7นะครับ374นะครับจอเด็ดเน้นให้นะครับตัวเดียวแตกหรือไม่นะครับ374 473พี่น้อง734นะครับ ชุดเดียวเน้นๆนะครับเน้นๆให้นะครับที่หน่อยพิเศษครับวิ่ง7รูด7นะครับ ตัวเจาะเน้นให้นะครับที่70นะครับ71นะครับ73 74นะครับรูด7วิ่ง7นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วยนะครับหน่อยพิเศษสำหรับวันนี้ ก็ชุดเดียวเน้นๆนะครับปกติลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับจะแตกหรือไม่นะครับที่487วิ่ง8รูด8นะครับ ปกตินะครับ ก็ปกตินะครับวิ่ง8รูด8นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับผู้ก็มาติดตามลุงของเก่านะครับ487 784นะครับ478นะครับ ก็วิ่ง8รูด8นะครับจอเด็ดเน้นให้ที่80 81 84 85นะครับจอเด็ดเน้นให้ที่ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับวันนี้ กี่ตัวสี่ถูกนะครับ ก็น่าจะเป็น81นะครับ85นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วยปกตินะครับ ก็ VIP นะครับสำหรับ VIP นะครับ วิ่ง9รูด9นะครับสำหรับวันนี้ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง891นะครับ198นะครับ แล้วก็819นะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับที่91นะครับ แล้วก็98สำหรับวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับฮานอยวันนี้ <coughs> ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับแคปหน้าจอได้นะครับสำหรับท้ายคลิปนะครับพี่น้องขอฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับหวยลาววันนี้น่าจะแตกนะครับพี่น้อง สองทุ่มครึ่ง นะครับ รอลุ้นนะครับพี่น้องขอฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ที่ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ขอฝากกันไว้นะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้อง ลุงจะลงให้ คลิปต่อไปที่เรื่องเล่าลุงของเก่านะครับพี่น้องตามไปดูกันนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามลุงของเก่าสามใจแล้วนะครับให้ตามต่อที่1 สิงหาคมนะครับ2563นะครับ หวยรัฐบาลนะครับ ก็ลุงจะลงให้เพื่อเป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอฝากเรื่องเล่าลุงของเก่าที่ช่องลุงของเรื่องเล่าลุงของเก่าด้วยนะครับพี่น้องขอฝาก FC ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ลุงก็ลงให้นะครับหวยลาวก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝาก FC ทุกท่าน นะครับพี่น้อง
มันไฟป่ามีแล้ว
ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับลุงลงให้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับพี่น้อง ก็มีพิเศษปกติและ VIP นะครับก็มีประมาณนี้พี่น้อง วันที่20นะครับลุงลงให้ ก็สำหรับอีก ตัวเลขนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับที่หวยลาวนะครับพี่น้องก็มีประมาณนี้ ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอนะครับ ขอฝากไว้นะครับ FC ทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับพี่น้องขอฝาก FC ทุกท่านด้วย ก็เราก็จะไปต่อกันที่1 สิงหาคมนะครับสูตรนะครับวิ่งรูด ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ จะแตกหรือไม่นะครับสำหรับงวดนี้ วันที่1นะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ก็ลุงลงให้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันที่1นะครับสิงหาคมนะครับ วันที่1นะครับสิงหานะครับตัวเลขน่าจะเป็น สิงหา63นะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็หวยรัฐบาลนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลุงลงให้นะครับ ตามกันไปดูที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับสำหรับ หวยรัฐบาลนะครับ แล้วลุงจะไปจ่อเด็ดเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอฝาก FC ทุกท่านไปด้วยนะที่นี้นะครับสวัสดีครับ ผมมหานชาลิติเอหิมะมะสาธุ